พริกหนาของห่านเนาะจ้ะนี่ คุณอาจารย์พี่น้องเส้นบู๊ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนบรรยากาศฝนตกรินนะคะพี่น้องคืออยากกินก๋วยจั๊บค่ะสดร้อนๆนะจ๊ะ โอ้ย ก๋วยจั๊บพากินนะคะ โอ้โอ้โอ้ น้ำซุป เดี๋ยว เส้น ห่อหนึ่งได้จ้ะพี่น้องหมูเห็ด หนึ่งห่อ ใส่หมูย่อใส่เลือดเนาะค่ะใส่ตีนไก่ ผู้ใดมักหมูเด้งเนาะค่ะใส่ได้หมูสับก็ใส่ได้แซ่บเพื่อกันจ้ะ หรือว่าไผมักกินไก่เนาะจ้ะก็ใส่ไก่ได้เลย ใส่เป็นน่องไก่ มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะเครื่องแน่นๆเลยวันนี้ ขออนุญาตโรยต้นหอมผักชีลงไปก่อนจ้ะ นี่ ใส่ไปเลยจุกๆแล้วก็ หอมเจียวมาในซองด้วยค่ะนี่ หอมเจียวมาในซอง พริกป่น นี่ พริกป่นลงไปจ้ะพี่น้องเพิ่มความแซ่บเนาะ แล้วก็ทีเด็ดของร้านด้วยจ้ะพริกหน้า พริกหน้าสูตรอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะค่ะ นี่ โอ้ยแม่ ฝูงบินต่ำ อ่ะ โอเคเดี๋ยวมวยเติมพริกหนาลงไปอีกก่อนจ้ะพี่น้อง พริกหนาของห่านเนาะจ้ะนี่ แล้วก็ แคบหมู อืม เฮียสับอันหนึ่ง คนจ้ะบัดนี้ คน โอ้น้ำ อันนี้ซองหนึ่งด้วยค่ะพี่น้องหนึ่งซองนะคะ โอ้ อืม อร่อยมาก จับ คุณอาจารย์พี่น้องเส้นบู๊ย เส้น เหนียวนุ่มมากด้วยค่ะพี่น้อง เป็นเส้นสดนะคะก๋วยจั๊บพากิน น้ำซุปกลมกล่อมด้วยค่ะพี่น้องหอมพริกไทยดำ บรรยากาศฝนรินกินก๋วยจั๊บเนาะค่ะ เสียงฝนด้วยค่ะพี่น้อง ฝนริน เลือด หมูยอหนังค่ะพี่น้อง แซ่บ อืม อืม โอ้ แซ่บจ้ะพี่น้อง ฝนตกกินก๋วยจั๊บ แล้วก็หมูกระทะเนาะจ้ะ เข้ากับบรรยากาศ เครื่องแน่นหลายค่ะพี่น้อง เครื่องแน่น ห่อเดียวกับอิ่มสำหรับมื้อนะ อือหือ เอาละค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ตีนไก่มันจะเอาไปกินทีหลังคลิปเนาะค่ะ มันต้องใส่เวลาแบบแทะกระดูกเนาะค่ะพี่น้องคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะก๋วยจั๊บพากินเป็นของมวยเองค่ะพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มเนาะจ้ะเป็นเป็นเส้นสด มีติดบ้านสะดวกด้วยค่ะพี่น้องแบบว่า เพื่อเขาอยากกินนั่นกินนี่เขาก็เอา เนื้อสัตว์ที่เขาอยากกินมาใส่เนาะค่ะพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะทำว่ากินสดลวดกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย